สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำก้อยเห็ดตาโล่นะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะคะ ใช้เป็นเห็ดตาโล่แบบสดๆนะคะ ขั้นตอนแรกก็ใส่ข้าวคั่วเลย ข้าวคั่วอันนี้คั่วเองตำเองนะคะ ก็จะหอมกว่าปกติหน่อยนึงเนาะ หลังจากนั้นตามด้วยพริกป่นนะคะ ความเผ็ดแล้วแต่ชอบเลย ใส่มากใส่น้อยไม่ว่ากันนะ ผงนัวนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าปรุงสำเร็จนะคะ หลังจากนั้นก็จะตามด้วยน้ำปลานิดหน่อยนะคะ ปรุงรสตามชอบนะคะ อันนี้คือทำง่ายมากเนาะ หลังจากนั้นก็บีบน้ำมะกรูดลงไปนะคะ บีบสูงๆหน่อยนะคะ รสชาติตามชอบนะคะ ใครไม่ชอบรสจัดก็อย่าใส่เยอะนะ มันเปรี้ยวนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ใส่ผักซอยลงไปเลยนะคะ ของวันก็จะมีหอมนะคะ ผักชี แล้วก็ผักชีไปเรื่อยเนาะ 3 อย่างนะคะ แล้วก็จะมีผักหอมใบมนนะคะ หรือว่าผักสะระแหน่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวใส่ตอนท้ายเนาะ สำหรับรสชาตินะคะ ปรุงได้ตามใจชอบเลย เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ใครก็ทำได้เนาะ ทำตามคลิปนี้ได้เลยนะคะ สูตรไม่เป๊ะนะ เติมเอาเองได้นะคะ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็ทำการจัดลงใส่จานให้เรียบร้อย แล้วก็โรยด้วยใบสะระแหน่นะคะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ อร่อยนะ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้เนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ